บายทุกท่านเจอ
แกงบ๊ายบายแกง
กันครับ
โอเค
เจอกันครับ
พี่นานนี้ของพี่นานนะคะ
ครับ เจอกัน
แกงบ๊ายบาย
หนึ่งนะ
แกงบ๊ายบาย อุ้ยอุ้ยแกงบ๊ายบาย
ถ่ายรูปคู่กับพี่แกงส้มให้หน่อยค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ครับผม
อ่ะ อ่ะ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 
เอาถ่ายดิคะถ่าย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ ขอโดนนิดนึงนะ
พี่แกงพี่แกง
น่ารักจัง
เจอกันครับเจอกันครับ
ยังไงเราจะถ่ายได้
พี่ครับ
ขอรวมด้วย
โอเคโอเค ครับผม ต้องไปแล้วนะเจอกันนะครับทุกคนครับ
แกงบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายแกงบ๊ายบายบ๊ายบายแกง
ที่ใต้มีซีนเนี้ย
ขอหน่อยดิ แกงบ๊ายบายพี่น้ำขอบคุณนะคะไปไม่ทันเลย